นะช่วงนี้โตโยต้ากับอีซูเข้าบ่อยเหลือเกินนะฮะ ฟอร์ดนั้น ซ่อมจบจนเขาหนีเราไปหมดแล้วนะ <laughs> ตอนนี้รถดับกลางอากาศนะครับ เบื้องต้นจะสตาร์ทให้ดูนะยกสไลด์มานะคันนี้นะ สตาร์ทให้ดูนะ แยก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 ติด ติดขึ้นมาเองเลยนะครับ แยกไว้แยกไว้แยกไว้ มันเบาใช่ไหม
ไม่เบาเท่าไหร่ตึงอยู่
<laughs> อ่า อ้าวดับแล้ว
ลองให้ตันตันหรือเปล่า
คันนี้
ลองอยากตันหรือเปล่า
เฮ้ย มันถึงเวลามันแล้วยังไงก็ต้องได้ทำ รถหลายปีแล้ว แบบนี้ สันนิษฐานเบื้องต้นนะฮะ อยากให้นำ เอส ซี Valve เปลี่ยนนะครับแล้วก็ ถอด ไอ หัวฉีดมาเทสดูก่อนนะมันดับเองนะครับแล้วก็ ดูปั๊มสร้างแรงดันนะคันนี้ ก็ประมาณอย่างนี้นะฮะต้องดูก่อนนะครับ สามอย่างอยากให้ตรวจสอบนะหนึ่ง เอส ซี Valve สอง หัวฉีดนะครับสาม ปั๊มสร้างแรงดันนะครับเพราะคันนี้เช็คโค้ดมันไม่มีโค้ดรางนะฮะ ถ้ารางก็จะเป็นอีกโค้ดหนึ่งนะ ศูนย์แปดเจ็ดนะศูนย์แปดเก้านะครับ คันนี้ไม่มีโค้ดนั้นนะก็ อ้าวเบื้องต้นแยกแยกแยกไว้มันติดนะฮะเหมือนเหมือนปั๊มมันสร้างแรงดันไม่ได้นะหรือหรือว่าหัวฉีดรั่วค้างติดไหลกลับเร็วก็ไม่ติดเหมือนกันนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ รอตามรอตามจบยังไง เราลองแยกดู เดี๋ยวเราจะดูค่าสุดนะครับ ของรางไว้หัวฉีด แยกไป ค่าฉีดค่า ไม่ขยับเลย ถึงแล้ว ค่าสามหมื่น สามหมื่นกว่านี่ติด นะแต่ว่าค่าหัวฉีด ค่าหัวฉีด ถือว่า โอเคนะ แต่ค่ารางเมื่อกี้รางรางไม่ขึ้นเลยนะครับก็คือว่า คันนี้เราเปลี่ยน เอส ซี วี valve ไปแล้วนะ ก็เปลี่ยน เอส ซี วี valve ไปแล้วแต่ว่า มันติดแป๊บเดียวก็ดับนะครับ แสดงว่าไม่ใช่ เอส ซี วี valve นี่มันดับเอง ข้างหัวฉีดสวย
ขาสูง
นะ
ขาสูง เหลืออีกหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่า ต้องแยกก่อนถึงจะติดมีแรงดัน
อ่า
แล้วมันขาดมันขาดช่วงนะ
มันกักแรงดันไม่อยู่
ขาดช่วงไปหา หาปั๊มด้วย ขาดช่วงนี้ มันแยกให้มันดูดให้มันดูดขึ้นมากองแล้วมันค่อยดันได้ไหม
อืม แต่มันดันมาแล้วแต่แต่ปั๊มไม่ปั่น ต่อตรงดิก็อะไรรออะไร แขวนดิ เฮ้ยอยากรู้อ่ะเอออยากรู้ต่อตรงเลย
มันสกปรกเลย
หาน้ำมันเนี่ยแยกน้ำมันในรถเข้ามาแล้วก็ต่อตรงดูนะ วิเคราะห์ไปเดี๋ยวก็เจอ นะไปต่อนะหลังจากเปลี่ยน เอส ซี วาล์วแล้วคันนี้ เหมือนเดิมไม่ติดนะครับ เอส ซี วาล์วเขาเป็นตัว ตัวยาวนะ เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ นี่ใหม่ๆนะให้ดูให้ดู ส่องลงไปตำแหน่ง เอส ซี วาล์วเห็นไหมครับล่างๆนู่นน่ะเงาเงาเลี่ยมๆนู่นน่ะข้างล่างนู่นนะครับผม อ่ะ แยกถึงจะติดเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ไปต่อนะเบื้องต้นเราว่าจะทำการ ต่อตรง ดูนะครับ แขวนต่อตรงดูอ่ะทีมงานแยกน้ำมัน โซล่าให้หน่อย น้ำมันไม่มา <laughs> งานเข้า โอเครู้เรื่องนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรองโซล่าก่อนนะครับแล้วทำการแยกน้ำมันนะฮะ โอ้คันนี้มาหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับแต่ละคันรถแต่ละคันเจอทุกรูปแบบนะครับเอาโตโยต้าวีโก้รอ เปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงดูนะครับ นะถึงจะเป็นกรองโซล่านะครับหรือว่ากรองดีเซลกรองเชื้อเพลิงนะครับ ก็แนะนำเป็นแท้นะครับแนะนำเป็นแท้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรอง โซล่าแล้วก็ทำการแยกให้ดูทีนะว่ามันออกมาไหมนะครับทำไมครับแน่นตึ๊บเลยเหรอ
ขาเขานั่น
<laughs> อ่ะ ปุ๊บอุ้ยใหม่ๆเลยนี่หว่า ไหนดูดิ เปลี่ยนที่ร้านไหนวะเนี่ย เออ เฮ้ยใหม่ๆเลยเนี่ยกองใหม่ๆเลย ไหนลองเปิดกองของแท้มาดูดิต่างกันยังไงวะดูดิ โอ้ไม่ต่างเลยเหมือนกันเลย หรือมันปลอมเหมือนกันวะ อ๋อนี่ไงมีจุดสังเกตอยู่นะครับเห็นไหมฮะ กองเชื้อเพลิงนี่ตรงนี้นี่สี เห็นไหม ไม่เหมือนกัน เห็นไหมสีนี่อันนี้ดำอันนี้ใหม่เห็นไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับสีฟ้านี่นะฮะ โอเค เปลี่ยนเปลี่ยน โอลิงด้วยโอลิงด้วยเปลี่ยนไปเลย แยกดู
ยกถังยกถัง
เอาเลยเว้ย เสียทั้งตัวแล้วเสียแค่กอง เอาเลยเว้ย มาไหมเนี่ย <laughs> เอาผ่านไปครึ่งนาทีแล้วยังไม่มาเลยเอา แน่นมือยัง
โอ้
น้ำมันหมดหรือเปล่าลูกค้าหลอกเปล่า
เดิมเลยนะแก เกณฑ์ขึ้นอยู่
เกขึ้นเหรอ เฮ้ยเอารถน้ำมันหมดไหมกูซ่อมนะ
ไม่รู้แล้วเกียร์เสียกัน
<laughs>
เกียร์หลอกก็ โอ้ยไม่ขึ้นแล้วไง
ฮะ
ไม่ขึ้นแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วรถรถน้ำมันหมดปะเนี่ย
ปกติรถมันติดมันจะติดตลอด
เอ้ย มาดูเกจน้ำมันมันก็ เกจวัดน้ำมันมันก็ยังยังมีอยู่นะ ไฟยังไม่โชว์เลย อ้าว Fortuner นะครับยกถังลงมาแล้วนะครับดูดน้ำมันออกแล้วนะครับ แล้วก็หา ที่ตันนะไม่มีที่ตันเลยครับผม เออมันแยกน้ำมันไม่ไป น้ำมันไม่ออก เดี๋ยว งงมากกับคันนี้ อ่ะ ด้านในถังนะครับเรา ล้างความสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่ อ่าลูกลอยนะครับ กองหยาบ นะเราเป่าล้างความสะอาดแล้วแล้วก็เดี๋ยว จะเก็บรายละเอียดโดยการล้างถังน้ำมันนะครับ แล้วก็จะประกอบขึ้นไปนะสำหรับคันนี้ อ่ะรอตาม นะครับ เดี๋ยวเราจะเป่า นะครับล้าง ให้หมดเลยนะครับ เนี่ย จะเป่าตั้งแต่ตรงกองโซล่าลงมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวระบายความร้อนตรงนี้ด้วยนะเป่าให้หมดเลยนะครับ ทำความสะอาดใหม่หมดนะฮะ ไม่ให้เหลือ ท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ทำความสะอาดให้หมดเลยนะจนถึงกองโซล่าที่อยู่ข้างบนนู่นนะครับผม Toyota Fortuner คันนี้นะฮะ สิวๆครับสิวๆอ่าสรุปนะฮะทีมงานบอกว่า <coughs> ท่อตันนะฮะเป่าย้อนกลับไป เป่าย้อนกลับไปนะครับ บอกว่าเป่าไม่ออกนะฮะเขาเลยเป่าสวนอีกทีหนึ่งวนด้านนี้นะฮะมันมี คล้ายๆเศษนะครับหลุดออกมาดังโป๊ะเลยนะครับ เนี่ยทีมงานว่างั้นนะฮะทีนี้ก็เลย อ่าเติมน้ำมันกลับนะครับแล้วก็ แยกน้ำมันมาแล้วนะฮะตรงนี้ตอนแรกแยกไม่มานะครับ มันน่าจะมีเลยตันจากในถังนะฮะคันนั้นแต่ว่ายกถังลงมาก็สภาพก็คือไม่ได้สกปรกอะไรมากมายนะครับ แต่เขาบอกว่ามัน บอกว่าคันนี้ไปซื้อรถมือสองมานะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ มาชัดเจน เพิ่งไปซื้อรถมือสองมานะแล้วก็เป็นปัญหาขับไปแล้วก็ไปดับนะครับพอดับปุ๊บ ก็เลยมาหาเรานะฮะ <coughs> ประมาณนี้นะฮะ เอาทดสอบเบื้องต้นนะครับ ตอนมาน้ำมัน ตอนแรกเราก็คิดว่าเอารถน้ำมันหมดมาซ่อมนะไม่ใช่นะครับ <laughs> ทดสอบ น้ำมันของ เอฟ ซี มีอยู่มีอยู่นะตอนที่มาคือไฟตัวนี้ไม่ได้โชว์นะตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะ ส่วน เอส ซี วี Valve นะจะถาม เอฟ ซี ว่าจะเปลี่ยนไหมนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็ใส่ไปเลยถ้าไม่เปลี่ยนก็ถอดออกใช้ของเดิมนะครับ โอเคนะคันนี้มี ยกถังล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เอส ซี วี Valve โอ้เปลี่ยนกองโซล่านะกองโซล่าเปลี่ยนไปแล้ว เอา งานเส้นผมบังภูเขานะครับโชคดีไปคันนี้ ไม่ได้เจ็บตัวมากมายนะคือ ท่อน้ำมันตันนะครับ ก็ตอนที่ทีมงานประกอบเข้าไปผมบอกให้เป่าเลยนะเพราะว่า ในในถังมาหา จาก จากไอ้กอง กองหยาบนะ จากกองหยาบในถังนะครับ ลงมาหาไอ้ ข้อต่อ เป่าผ่านนะฮะไม่มีปัญหาฮะแต่ว่า ก่อน ที่จะประกอบเข้าไปทีมงานเราเป่าย้อนบอกเจอมีเศษ บางอย่างนะฮะเป่าแล้วกระเด็นออกมานะครับ เป็นไปได้หมดนะรถเนาะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วทำจนติดแล้วอะ <laughs> รถรถรถไม่ติดทำจนติดนะฮะ ก็ตอนแรกนะครับ เรากะจะ หนึ่งเลยนะ รถไม่ติดเนี่ยผมจะพยายามบอกทีมงานเลยว่าหา หาไอ้น้ำมันมาแล้วก็ต่อตรงสตาร์ทดูว่าติดไหมนะเราจะได้ตัดเป็นประเด็นไปนะครับ แต่โชคดีคันนี้ที่ไปแยกน้ำมันแล้วน้ำมันไม่ออกนะ ก็ไล่จากถังน้ำมันเลยนะมาถึงตรงนี้นะ ชัดเจนนะครับ สรุปมีเศษนะ บางอย่างตกค้างแล้วเป่าออกมานะ ก็ จบเรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ Toyota Fortuner นะเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด เส้นผมบังภูเขา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะอย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับกดเพื่อเป็นการการแจ้งเตือนครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ